โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับหัวข้อที่ 12.6.3 นะครับ สมบัติของสารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะครับ ครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่องหัวข้อที่ 12.6.2 ครับ สมบัติของสารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุออกซิเจนเป็นองค์ประกอบนะครับ วันนี้เรามี ในส่วนของหัวข้อที่ 12.6.3 นะครับ สมบัติของ สารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะครับ ในส่วนของเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้ ธาตุนะครับ ไนโตรเจนที่องค์ประกอบนะครับที่เราพบกันนะฮะสารประกอบอินทรีย์ก็จะมีอยู่2ชนิดนะครับ ก็จะมีเอมีนนะฮะเอมีนนะครับแล้วก็เอไมด์นะครับ ในส่วนของเอมีนเองนะครับถ้าเราท่องนะฮะเราจำได้ก็จะเป็น นะครับเอมีนก็จะเป็น R นะครับแล้วก็ NH2 แบบนี้นะฮะ นี่คือกลุ่มของเอมีนแล้วก็ในส่วนของเอไมด์ก็จะเป็น R นะครับแล้วก็ CO NH2 นะฮะแบบนี้นะฮะ อันนี้คือ ที่เราพบนะครับที่เราพบก็จะมีเอมีนกับเอไมด์นะครับในชีวิตประจำวันของพวกเรา ทีนี้สมบัติของสารประกอบนะครับ อินทรีย์ที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะครับอันดับแรกเลยมันมีไนโตรเจนเข้ามานะฮะมันมีไนโตรเจนเข้ามามันก็ทำให้โมเลกุลของสารประกอบอินทรีย์ทั้งเอมีนและเอไมด์เนี่ย นะครับเป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะเป็นสารที่มีขั้วนะครับ นอกจากมีขั้วแล้วนะครับเขายังเกิดพันธะไฮโดรเจนนะครับกับโมเลกุลของน้ำได้นะฮะ เกิดพันธะไฮโดรเจนกับโมเลกุลของน้ำนะครับ กรณีของเอมีนนะฮะเอมีน อันนี้เป็นการเกิดพันธะไฮโดรเจนนะครับมันเป็น ระหว่างโมเลกุลนะฮะอันนี้คือโมเลกุลอันนี้ก็โมเลกุล นะครับดังนั้นพันธะไฮโดรเจนก็คือ H กับ N นะครับแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ โมเลกุลกับโมเลกุลนะฮะนี่เป็นเอไมด์ N กับ O อันนั้นพันธะไฮโดรเจนเนี่ยมันสามารถเกิดได้กับนะครับมี H ต่อกับฟลูออรีน H ต่อกับ O แล้วก็ H ต่อกับ N นะ ก็คือเราเรียกจำสูตร จำง่ายๆก็คือฝน FON นะครับฝนนะครับ ตอนนี้ ตำแหน่งนี้ นะครับคือ H ต่อกับ O นะฮะ เป็นพันธะระหว่างโมเลกุลนะครับตำแหน่งนี้คือ H ต่อกับ N นะครับผม โอเคอันนี้คือพันธะไฮโดรเจนพอมันเกิดพันธะไฮโดรเจนมันก็ทำให้จุดเดือดจุดหลอมเหลวมันสูงขึ้นนะครับจุดเดือดจุดหลอมเหลวมันสูงขึ้น โดยนะครับการละลายน้ำเนี่ยนะฮะ โมเลกุลเล็กๆนะครับก็ยังละลายน้ำได้ดีเช่นเดิมนะฮะเหมือนกับพวก สารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุออกซิเจนเป็นองค์ประกอบเช่นเดียวกัน นะครับ โมเลกุลขนาดเล็กนะครับก็จะละลายน้ำได้ดีนะครับเมื่อโมเลกุลใหญ่ขึ้นนะครับจำนวนคาร์บอนมากขึ้นนะครับมันก็ละลายได้น้อยลงนะครับผม ทีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบจุดเดือดนะฮะ จุดเดือดของสารประกอบ อินทรีย์ที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบทั้งเอมีนและเอไมด์เนี่ยนะครับจะมีจุดเดือดที่สูงกว่า พวกไฮโดรคาร์บอน พวกไฮโดรคาร์บอนก็คือพวกที่เป็น สารประกอบแอลเคนแอลคีนแอลไคน์นะครับพวกนั้นนะครับแล้วก็จุดเดือดก็จะเพิ่มตามจำนวนคาร์บอนนะครับอันนี้เป็นหลักการทั่วไปนะครับเพราะว่าขนาดของโมเลกุลเขาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็แรงยึดเหนี่ยวเขามากขึ้นนะครับ ในส่วนของสารประกอบเอมีนและเอไมด์นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับที่ ในหัวข้อที่ 16.12.6.3 จากตารางนี้บ่งบอกอะไรได้บ้างนะครับ ตารางนี้นะครับถ้าเราสังเกตนะครับจำนวนคาร์บอนนะฮะ อันนี้คาร์บอนนะครับบิวเนี่ยนะครับ เพนนะครับคาร์บอน4คาร์บอน5นะครับแล้วก็มาคาร์บอน6นะครับจำนวนคาร์บอนสูงขึ้นเนี่ยสังเกตจุดเดือดมันก็เพิ่มขึ้นตาม นะครับผมอันนี้ในกรณีของเอมีนนะครับเอไมด์นะครับลักษณะของเอไมด์ก็เช่นเดียวกันนะครับโพนะครับบิวเพนนะครับเอไมด์นะฮะเมื่อจำนวนคาร์บอนเพิ่มมากขึ้นนะครับจุดเดือดก็จะเพิ่มขึ้น ตามเช่นกันนะครับสรุปอีกรอบนึงนะฮะ สารประกอบ ไฮโดรคาร์บอน สารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะครับที่พบในชีวิตประจำวันก็จะมีเอมีนและเอไมด์นะฮะ มีเอมีนและเอไมด์ นะครับ สมบัติโดยทั่วไปก็นะครับพอมีไนโตรเจนเข้ามามันก็ทำให้เป็นโมเลกุลมีขั้วนะฮะเป็นพวกมีขั้วแล้วก็เกิดพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้นะครับ การละลายนะครับโมเลกุลเล็กๆละลายได้ดีนะครับโมเลกุลใหญ่ขึ้นก็ละลายได้ลดลง จุดเดือดนะครับเนื่องจากเป็นพวกที่มีพันธะไฮโดรเจนนะครับจุดเดือดเขาก็จะสูงกว่าพวก ไฮโดรเจนคาร์บอนนะครับไฮโดรคาร์บอนนะครับแล้วก็ จุดเดือดก็จะเพิ่มตามจำนวนคาร์บอนนะครับ นี่คือข้อสรุปวันนี้นะครับผม